การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งสแกนดิเนเวียมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่า Huldra พวกเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงามและมีเสน่ห์แต่มีลักษณะพิเศษคือหลังกลวงเหมือนต้นไม้และบางตัวมีหางสัตว์เช่นหางวัวหรือหางสุนัขจิ้งจอก Huldra มีชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โดยหลีกเลี่ยงการติดต่อกับมนุษย์ เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลและมีชีวิตยืนยาวหลายร้อยปีเมื่อไม่ถูกรบกวน แม้ว่า Huldra จะไม่เป็นมิตรโดยธรรมชาติ แต่พวกเธอก็ไม่ก้าวร้าวเว้นแต่ว่าถูกคุกคาม หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Huldra พิเศษคือความสามารถในการดูดซับเลือดจากอาหารหลักผ่านหลังกลวงของเธอ ราวกับพืชหม้อข้าวหม้อแกงลิง นอกจากเลือดแล้วพวกเธอยังสามารถกินอาหารของมนุษย์ได้เช่นเค้กและวาฟเฟิล ตำนานเล่าขานว่า Huldra นั้นใจดีต่อผู้เผาถ่านในป่า เธอจะเฝ้าดูในขณะที่พวกเขาหลับพักผ่อน หากมีปัญหาเธอจะปลุกพวกเขาขึ้นมาทันทีด้วยความสบายใจที่รู้ว่า Huldra จะดูแลพวกเขาพวกผู้เผาถ่านก็สามารถพักผ่อนอย่างไม่กังวลใจและเพื่อเป็นการขอบคุณพวกเขาจะทิ้งเสบียงไว้ให้ Huldra ในที่พิเศษเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปและ Huldra เริ่มแก่ตัวลง สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเธอนั้นแตกต่างกันไปบางสายพันธุ์จะกลายร่างเป็นกลุ่มต้นไม้บางสายพันธุ์กลายเป็นหิน และบางครั้งพวกเธอก็ละลายหายไปในระลอกคลื่นของน้ำแต่ไม่ว่าในรูปแบบใด พวกเธอมักจะทิ้งจิตวิญญาณไว้เบื้องหลัง ราวกับว่าส่วนหนึ่งของเธอยังคงอยู่ในป่าลึกลับนั้นตลอดไป จากวันนั้นถึงวันนี้ ตำนานของ Huldra ยังคงถูกเล่าขานอยู่ในสายลมแห่งป่าสแกนดิเนเวีย